มาแล้วครับลูกค้านะครับรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครกำลังหานะครับในส่วนของรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งลูกค้านะครับแบรนด์หลักอย่าง Toyota Fortuner นะครับไม่ควรพลาดเลยลูกค้านะครับราคานะครับผมบอกเลยว่าไม่ถึง แปดแสนลูกค้าและผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใครหา Fortuner นะครับผ่อนสบายๆหลักหมื่นต้นนะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยลูกค้านะครับนะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ นะครับลูกค้าตัว V เลยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับนะใครสนใจนะลูกค้านะผมบอกเลยว่าราคาแบบนี้มานะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนะผมบอกเลยนะครับเพราะว่า Fortuner ของเราส่วนใหญ่จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเลยลูกค้านะและส่วนใหญ่นะครับจะเป็นขับสี่และก็จะเป็นในหน้าในส่วนของตัวนะครับหน้าที่เป็น Legender แล้วนะครับลูกค้าที่เป็นหลังคาดำ Black Top นะครับผมนะใครกำลังมองหาอยู่นะครับพี่นะ รีบมาจับรีบมาจองนะครับรีบมาดูเลยนะครับผมบอกเลยว่าราคาแบบนี้ไปไวมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหานะครับรถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับผมเซเบอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดคอมเมนต์นะครับเพื่อดัน engagement ครับของตัวคลิปให้ไปขึ้นในหน้าบ้านแดงของลูกค้าท่านอื่นนะครับที่กำลังมองหารถอยู่ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวคลิปเต็มกันเลยครับลูกค้ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สวัสดีครับนะพบกับผมเซอร์เบิร์ดอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้นะครับผมมีนะครับรถนะครับครอบครัวนะครับแบรนด์หลักนะครับอย่าง Toyota Fortuner นะครับลูกค้ามานำเสนอหนึ่งคันนะครับเป็นรถเข้าใหม่เลยนะครับนะก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับผมเซอร์เบิร์ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดคอมเมนต์นะครับเพื่อดัน engagement ของตัวคลิปนะครับผมนะให้ไปขึ้นในหน้าบ้านแดงของลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะครับนะผมว่าผมบอกเลยว่าใครพลาดคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าลูกค้าจะเสียดายนะกับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับราคาผ่อนสบายๆอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวรถคันนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Fortuner นะลูกค้า สองจุดสี่ ตัว V เลยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ลูกค้านะครับแต่ว่าราคายังไม่มานะครับรถเพิ่งเข้ามานี้สดๆร้อนๆเลยนะครับแต่คาดการณ์ไว้นะครับอยู่ประมาณนะครับไม่เกิน เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทน่าจะไม่เกินนี้นะและที่สำคัญลูกของบอกแล้วนะลูกค้าเราเรียกมาอยู่เพียงแค่ สี่หมื่น โลนะครับใครมาช้านะครับอดนะลูกค้ามาก่อนได้ก่อนนะครับผมนะเลขไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะครับไมล์แท้ด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับคันนี้นะครับได้เป็นตัวรถสีขาวลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้านะครับได้เป็นแบบ bi-beam นะครับของ แอล อี ดี มาให้แล้วด้วยนะครับนะลูกค้านะสามารถปรับสูงต่ำนะครับอัตโนมัตินะครับได้ในหลอดเดียวนะครับผมนะมาพร้อมไฟ daytime และไฟตัดหมอกสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กนะครับอลอยนะลูกค้านะสวยๆเลยนะครับผม นะครับนะใครที่สนใจนะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะลูกค้านะขอบ สิบแปด สวยๆแบบนี้เลยนะครับช่วงล่างนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านี่คือรถเข้าใหม่เลยนะครับอันนี้ผมแค่ล้างทำความสะอาดนะผมบอกเลยนะไม่เก็บงานเลยนะครับนะรถเข้ามาวันนี้เลยนะครับนะวันใดข้างมีให้นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาให้เลยนะครับนะมีกันสาดมาให้ครบเลยนะครับมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะลูกค้านะภายในนะครับได้เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แบบนี้เลยลูกค้านะครับแล้วก็นะครับรับประกันโครงสร้างกระเองเหมือนเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ตัวน็อตนะครับประตูเดิมๆนะครับเมนอาร์มเดิมๆจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลย นะครับลูกค้าใครสนใจนะบอกมาเลยรีบมาจับรีบมาจองนะครับนะ ราคาแบบนี้นะครับนะไม่ได้มีหลุดมาบ่อยๆนะลูกค้ากับ Fortuner นะครับราคาเพียงแค่เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญได้เลยครับลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูภายในแล้วลูกค้าจะรู้ว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับสติกเกอร์นะครับอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ลมยางต่างๆนะครับหัวน็อตนะครับนะไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่หาอยู่นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะลูกค้านะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะครับ อ่านะครับสวยๆเลย นะครับตัวโครงสร้างนะครับเหมือนเดิมเลยลูกค้านะครับตัวหัวน็อตนะครับตัวเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ นะครับ mark จากโรงงานอยู่เลยลูกค้า สภาพสวยๆเลยแล้วครับแล้วก็ผมมีนะครับในส่วนของนะครับวันนี้หลังการขายให้ลูกค้านะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่น โลเลยลูกค้านะครับบริการช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับสวยๆเลยนะครับนะ ด้านหลังนะครับได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้ครบๆเลยลูกค้านะครับพร้อมคาดเอวนะครับสีโครเมียมนะครับพร้อมปั๊มนะครับของโตโยต้านะครับ Fortuner มาให้เลยนะครับนะไฟทับทิมด้านล่างมีให้นะครับลูกค้านะสปอยเลอร์ด้านบนมีให้นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่ฉลามสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับยิงจากโรงงานเลยนะครับฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยนะลูกค้านะ อ่านะครับนะตัวน็อตนะครับด้านหลังนะลูกค้าไม่เคยแกะไม่เคยไขนะรถปีสิบเจ็ดลูกค้าจะดูเม็ดอาร์คต่างๆนะครับตัวโครงสร้างรถนะครับฝาท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับนะ สวยๆเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะลูกค้าแล้วก็ตัวโช้คใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีเสียงอะไรผิดปกติเลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ครบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ลูกค้าดูแล้วผมจะเงียบนะครับลูกค้าฟังได้เลยว่าจะไม่มีเสียงแปลกปลอมเลย เป็นไงครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับใครสนใจรีบมาจับรีบมาจองพี่ผมบอกเลยว่าราคาแบบนี้นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนะสำหรับ Fortuner นะครับราคาเพียงแค่เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ผมว่าราคานะครับคาดการณ์นะผมว่าน่าจะไม่เกิน เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับปีสองพันสิบเจ็ดด้วยสีขาวด้วยลูกค้าและเลขไมล์แค่หลักหมื่นเดี๋ยวลูกค้าดูเลขไมล์ลูกค้าจะตกใจนะครับใครที่ดูมาตกตอนนี้นะผมบอกเลยอย่าอย่าพลาดนะครับลูกค้านะใครที่หารถ Fortuner ไว้ใช้งานนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ อ่าเม็ดอาร์คนะประตูต่างๆสวยๆเลย อ่านะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าหาไม่ได้ง่ายๆนะครับผมบอกเลยนะครับและเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับทำไมผมถึงพาลูกค้าดูประตูทั้งสี่บานนะครับลูกค้าจะได้ทราบเลยนะครับว่าของผมนะฮะอัตราการโครงสร้างเกรด เอ นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะที่ผมพาดูทั้งสี่บานเพราะว่าลูกค้าจะได้ทราบนะครับว่ารถของผมนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะลูกค้าและก็ไม่มีนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาตะแคงซ้ายตะแคงขวานะ ผมบอกเลยนะฮะสภาพสวยๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะครับรีบมาจับรีบมาจองพี่นะครับราคาแบบนี้นะครับไม่ได้มีหลุดมาบ่อยๆนะด้านบนมีราวให้นะครับสำหรับติดหลักราคาเพิ่มไปนะสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Fortuner นะลูกค้า สองจุดสี่ ตัว V นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ลูกค้ามากับราคาผมว่านะคาดการณ์นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไม่เกินนี้แน่นอนครับนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทลูกค้านะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะฮะลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับรับรถกลับบ้านภายภายในวันเลยนะครับอันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่เลยนะลูกค้าผมพาดูรอบๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับสภาพตัวรถที่เข้ามาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ผมมาพร้อมบริการหลังหลังการขายให้นะครับในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับ ให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับและนะครับใครมาจากคลิปใครที่สนใจนะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซลเบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยครับสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของภายในนะครับลูกค้าว่าภายในนะครับได้ออปชั่นอะไรมาบ้างและมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไง มาแล้วลูกค้าภายในนะครับนะด้านหน้าปัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีขาวนะครับตัดด้วยเข็มสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าเรือเลขมาจะเป็นแค่ สี่หมื่นหกพัน โลลูกค้านะครับ ไมล์เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นะครับด้านบนนะครับลูกค้านะครับได้ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับซ้ายขวาแบบนี้เลยลูกค้านะครับแต่ว่าคันนี้ไม่มี cruise control นะลูกค้านะเขามีในส่วนของเกียร์ paddle shift เพิ่มเข้ามาให้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่หาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับนะมีนะครับช่องเก็บของให้ถึงสองชั้นเลยลูกค้าด้านบนและด้านล่างแบบนี้เลยนะครับนะจุกๆเก็บได้จุใจเลยนะครับมาพร้อมตรงตรงกลางนะครับเป็นจอ touch screen นะลูกค้านะมีระบบ navigator มาให้พร้อมเลยนะครับมาแอร์ออโต้นะลูกค้านะมาพร้อมช่องชาร์จไฟนะครับและในส่วนของนะครับรองรับ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับนะมีที่วางแก้วให้นะครับตรงนี้นะครับตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลคลาสสิกของ Toyota Fortuner อยู่แล้วลูกค้ามาพร้อมโหมดขับขี่ถึงสองโหมดแบบนี้เลยนะครับมีช่องเก็บของตรงกลางแบบนี้ให้ด้วยนะลูกค้านะ สวยๆเลยนะครับนะ ใครที่สนใจนะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับด้านบนนะครับได้ผ้าหลังคาสีเทาลูกค้า นะครับไม่มีร่องรอยเลอะเลยลูกค้าไม่มีรอยเจิมด้วยนะครับสภาพสวยมากเลยลูกค้าผ้าหลังคานะครับด้านบนนะครับมีในส่วนของนะครับที่เก็บแว่นให้นะครับนะพร้อมไฟส่องสว่างสีขาวสองดวงแบบนี้เลยนะครับนะม่านบังแดดด้านหน้านะครับสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่ครบนะลูกค้าพลาสติกยังอยู่อยู่เลยนะครับด้านในนะครับมีกระจกให้นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่นะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้นะครับในส่วนของด้านคนขับก็เช่นกันเลยนะครับมีกระจกนะครับพร้อมไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Fortuner นะลูกค้า สองจุดสี่ ตัว V นะครับผมนะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมได้มาอยู่เพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน โลลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมว่าไม่เกินราคานี้นะเพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่ราคายังไม่ได้นะครับนะเครดิตที่ราผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับตลอดสัญญาเลยนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายนะครับในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับให้ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะด้านข้างนะครับได้ในส่วนของแผงประตูนะครับได้ในส่วนของกระจกออโต้สี่บานเลยนะครับด้านหลังนะลูกค้าได้เบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันเลยนะครับ เบาะตรงกลางสามารถดึงลงมาได้นะลูกค้านะมีที่วางแก้วนะครับซ่อนอยู่ด้านในให้ตรงนี้ด้วยนะครับนะด้านหลังนะครับได้ช่องชาร์จไฟมาแบบสองแบบนะครับเป็น ยู เอส บี นะครับนะแบบสิบสองวัตต์หนึ่งอันนะครับแล้วก็เป็นชาร์จ เอ ซี ให้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะพี่นะรีบมาจับรีบมาจองเลยนะครับผมนะด้านบนนะครับนะสามารถปรับอุณหภูมิแอร์เองได้นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับมีแอร์ราวมาให้นะทั้งสองตอนเลยนะครับตอนสองและตอนสามนะครับเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะใครสนใจนะพี่นะรีบมาจัดเลยนะครับผมบอกเลยว่าราคาแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆและเลขไมล์น้อยๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้หลุดมาบ่อยๆนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนของตัวห้องเครื่องนะพี่นะว่าห้องเครื่องนะครับเลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน เนี่ยกับรถปีสิบเจ็ดเนี่ยสภาพห้องเครื่องเป็นไงสภาพห้องเครื่องต้องกิฟแน่นอนนะครับเพราะเลขไมล์แค่ สี่หมื่นหกพัน นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับหรือนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับของ Toyota นะครับที่ใช้ใน Toyota Fortuner Toyota Revo และ Toyota Innova นะลูกค้านะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างและสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับมาเริ่มที่ฝาครอบเครื่องก่อนเลยลูกค้าอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เลอะฝุ่นตามการใช้งานตามปกตินะครับเดี๋ยวเราทำการทำความสะอาดให้ไม่ใช่ปัญหานะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับตัวล็อกนะครับอยู่ครบทั้งสองตัวเลยนะลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะครับลูกค้านะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขตัวน็อตเลยนะครับและด้านบนและด้านล่างแบบนี้เลยนะปั๊มโลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยนะครับนะลูกค้า เอ บี เอส นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดเลยนะครับนะสภาพสายไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวก็ครอบกรองอากาศนะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนะครับประกบข้างด้านข้างนะครับนะตัวหัวน็อตต่างๆครับคานด้านข้างนะครับ เป็นอาร์คจากโรงงานเลย นะสวยๆเลยนะครับ อ่าคานด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า อันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างนะครับนะด้านในนะผมล้างแค่ด้านนอกนะครับนะเพราะว่าด้านนอกมันเลอะมานะครับนะเพื่อเอามาถ่ายก่อนนะครับนะพอรถเพิ่งเข้าวันนี้สดร้อนๆเลยนะครับวันนี้มาที่ยี่สิบแปดเลยลูกค้านะ ประกบข้างนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับฝากระโปรงด้านบนนะลูกค้านะไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับด้านบนและด้านล่างแบบนี้เลยนะครับซุ้มล้อด้านบนนะครับลูกค้าไม่มีคราบสนิมเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสายไฟนะครับอยู่นะครับในเทปพันสายไฟแบบนี้นะครับอยู่ในสายถักแบบนี้นะครับอยู่ในสายขดแบบนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้าบางจุด mark จากโรงงานยังอยู่เลยลูกค้าดูได้เลยนะครับในส่วนของกล่องฟิวส์นะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับแบตเตอรี่นะครับลูกใหญ่แบบนี้นะครับก่อนทำการส่งมอบนะครับเราจะทำการเช็คค่าแบตเตอรี่ให้นะครับถ้าค่าแบตเตอรี่นะครับอยู่การอยู่ในมาตรฐานนะครับเราจะทำการชาร์จไฟให้นะครับแต่ถ้าต่ำกว่ามาตรฐานเราจะทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากให้เปลี่ยนลูกใหม่เพื่อความสบายใจมาคุยกันหน้าหลังไมค์พี่ไม่มีปัญหานะครับในส่วนของนะครับแท่นเครื่องด้านล่างลูกค้าดูมาจากโรงงานอยู่เลยนะครับในส่วนของนะครับสายพานนะครับทำงานปกตินะลูกค้านะไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับนะในส่วนของนะครับพัดลมด้านหน้านะครับมาจากโรงงานยังอยู่เลยลูกค้า สภาพสวยๆเลยนะครับนะครับแล้วก็นะครับไม่มีในส่วนของรอยแตกรอยร้าวเลย นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะสติกเกอร์ คิว อาร์ Code อยู่ครบเลยนะครับนะใครที่สนใจนะพี่นะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับนะนะครับผมบอกเลยนะครับนะตัวสายไฟด้านหลังนะครับลูกค้าเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับตัวแท่นเครื่องต่างๆนะครับนะ ไม่มีคราบเยอะน้ำมันแรงสิ้นเลยนะครับนะตัวสายไฟเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะพี่ติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าราคาพิเศษแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะมอกอยู่ครบนะลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใครที่สนใจนะครับนะโอ้โหผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยพี่ดูมาจากโรงงานอยู่เลยนะครับด้านบนนะแผงครับล้อมีให้นะครับแล้วตามการใช้งานตามปกตินะครับสติ๊กเกอร์ด้านบนอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์ตฝากระโปรงด้านบนสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้ Toyota Revo Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ ตัว V นะครับปี สองพันสิบเจ็ด มากับตัวรถสีขาวนะครับราคาผมคิดว่าไม่เกิน เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นลูกค้านะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะสามารถรับรับรถกลับบ้านได้ภายในวันเลยนะครับใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเลยนะครับและผมมีนะครับในส่วนของนะครับ warranty นะครับเป็นส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจเลยและเลขไมล์อยู่เพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองครับผม นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับนะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเจอเบอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะแล้วสำหรับใครสนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ ตัว V นะครับปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมตัวรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าสภาพไม่ต้องเก็บงานเลยล้างทั้งขายได้เลยแบบนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน โลนะครับมาพร้อมราคาผมว่าไม่เกิน เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าตลอดอายุสัญญาเลยนะครับและมาพร้อม warranty การขายเครื่องเกียร์ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะครับนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับผมมีไฟแนนซ์บริการถึงหน้าบ้านทุกท่านเลยนะครับและนะครับผมมีนะครับบริการจัดส่งรถทั่วประเทศเลยนะครับนะรับประกันได้เลยนะครับพี่ดูคลิปผมนะผมพาพี่ดูทุกซอกทุกมุมผมว่าพี่สามารถตัดสินใจได้ง่ายๆเลยนะครับนะแล้วก็สำหรับใครที่กลัวนะครับว่ารถจะมีอุบัติเหตุมาครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่ต้องกลัวนะครับนะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อไฟแนนซ์นะครับตอนนี้ นโยบายไฟแนนซ์นะครับ ผมต้องตรวจรถทุกคันนะครับจากหน่วยงานกลางนะครับนะที่เรา co อยู่สามที่ตอนนี้นะครับและนะครับได้การยอมรับนะครับจากทางไฟแนนซ์นะครับนะตอนนี้เรา co อยู่สามที่หลักๆนะครับหนึ่งนะครับบริษัท One Two Car Inspection นะครับสองนะครับบริษัท Guru Inspection นะครับสามนะครับบริษัท Lemonade นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานกลางนะครับในการตรวจรถนะครับที่ไฟแนนซ์นะครับให้การยอมรับในผลตรวจของเขานะครับมาว่ารถนะครับไม่มีนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับนะเขาจะแจ้งหมดเลยนะครับลูกค้าสบายใจได้เลยนะใครที่หาอยู่นะ Fortuner รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไม่ต้องกังวลนะครับราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะ ไม่ได้ตรวจนะแบบแล้วทำไมไฟแนนซ์ตรวจแต่ซื้อสดไม่ตรวจให้เหรอตรวจให้ครับพี่นะครับเพื่อความสบายใจนะเพราะว่าผมมีรับประกันหลังการขายนะครับในส่วนของนะครับถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับตรวจจบพบเจอนะครับว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะพี่นะ แต่ว่า เราแถมค่าเสียเวลาให้ด้วยนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทำแบบนั้นนะครับผมก็จะเสียทั้งชื่อเสียงเสียทั้งนะครับลูกค้าดีๆแบบลูกพี่แบบพี่ไปนะผมเลยไม่ไม่อยากเสี่ยงนะครับเราตรวจให้ดีกว่าแต่ว่าเรารับประกันโครงสร้างอยู่แล้วนะครับนะรับประกันอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวเลยนะว่าตัวรถนะครับจะมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมนะผมบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือชอบคลิปนี้นะผมเซเบอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆนะครับและนำรถดีๆนะครับแบบนี้นำเสนอให้กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ ตัว V นะครับปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน โลลูกค้ามาพร้อมสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับและมาพร้อมราคานะผมว่าราคายังไม่มานะแต่ผมคาดการณ์ไว้นะครับว่าอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไม่เกินนี้ลูกค้านะบวกลบประมาณหมื่นหนึ่งนะครับนะ เครดิตฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะคะตลอดอายุสัญญาเลยและมาพร้อม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์นะครับสองปี สองหมื่น โล บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ